ในขณะที่หมอกสีดำจากลมหายใจของชาละวัน เริ่มแผ่ขยายมาปกคลุมทุกสรรพสิ่ง นักรบชายไทยโบราณ ผู้ฝึกวิชามายาวนาน นั่งนิ่งไม่หวั่นไหวบนโขดหินกลางบึงใหญ่ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างสงบนิ่ง ในดวงตานั้น ไม่มีความกลัวเหลือเพียงแสงแห่งปณิธาน มือขวากระชับกระบี่ มือซ้ายพนมตรงหน้าอกอีกครั้ง ก่อนเปล่งคำเวทโบราณขึ้นอย่างแผ่วเบา นะโมปะทมัง วจรพันตัง ทันใดนั้น แสงสีทองบริสุทธิ์พวยพุ่งพุ่งจากกลางอกของเขา ห่อหุ้มร่างทั้งร่างของนักรบ จนดูดกลืนความมืดรอบตัวไปหมดสิ้น พลังเวทอันศักดิ์สิทธิ์แผ่กระจายไปรอบตัวเขา หมอกดำของชาละวันเริ่มสั่นไหว เกล็ดบนร่างของอสูรกาย เปล่งเสียงร้องคำรามออกมาดังลั่น ศึกนี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้แรง แต่คือการต่อสู้ระหว่างเวทมนต์กับเวทมนต์ ความดี กับความมืดมิด และนักรบผู้ยืนหยัดกำลังเปล่งแสงเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางรัตติกาลที่มืดที่สุด